มาเป็นคลิปสดๆร้อนๆเลย ใครมาดูนะครับ ก็ขอให้โชคดีละกันกับการดูครั้งนี้ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมจะย้ำแบบนี้ทุกคลิปเลย อยากดูแล้วก็ไปชมกันเลย ไปเริ่มกันเลย ไปชมกันเลย เย่เย่ มาเพื่อน เพื่อนเล่นเกมไหม เออค่ะ เล่นเพื่อน โอเค เปิ้ล เอ็งเล่นแล้วหนึ่ง มาต่อไปส้มเล่นเกมไหม อ๋อ เล่นเพื่อน เล่นเพื่อน โอเค ส้มเล่น โอเค บักโพดเล่นไหม บักโพด เออ ไม่ว่างอะ ทำงานอะ โอเค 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 แปลว่าทั้งนี้มีแค่สองคนอะ โทรหาใครอีกนะ เออ ไอ้บองเพชร เออ เพชรเล่นไหม เออ เล่นก็ได้ มา มา มาเล่นเกมกัน มา มาเล่นเกม เล่นเกม มุมมองของไอ้แตงโม เพื่อนยิงมันดี โอ้ ยิงมันเร็วๆ ยิงมัน ยิงมัน โอ้ย อ้า เฮ้ย เพื่อน ยิงแม่งเลย อ้อ อ้อ เออ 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 เราต้องที่หนึ่งให้ได้ นี่นะเพื่อน อ้อ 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 โอเค โอเค ไปหาไอ้เปิ้ลดีกว่า ไอ้เปิ้ลดีกว่า ไม่ต้องบอกก็รู้มาถึงที่แล้วจ้า ฮ่า นี่นะ นี่นะ เออ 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 เฮ้ย ไม่ต้องสืบหรอก เขามาถึงที่แล้ว เหลือใครมั่งอะ อ๋อ เหลือไอ้เพชร ไอ้บองเพชรดีกว่า ยิงซ้ำศพเลย ซ้ำศพ ซ้ำศพ ซ้ำศพเลย เออ ซ้ำศพ ซ้ำศพ เอื้อ เอื้อ อ่า ซ้ำศพเหรอ ฮ่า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  เอาปืนสไนแกมานี่ซะ ฮ่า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  ได้เวลาปิดฉากแกแล้ว อีเนี่ย โอ้ย ตูดกู อ่าฮะ ตายไปดิ ฮ่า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  ชิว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  ฮ่า ชิวชิวจังเลย ฮ่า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  เฮ้ย แกมาแล้วสินะ ฮ่าฮ่า แกไม่รู้เหรอว่าฉันมีอะไรอ่ะ ฮ่าฮ่า ฉันมีอะไร เอาไป อ๋อ เฮ้ย คิดว่าแกจะใช้ระเบิดทำฉันอย่างนี้เหรอ งั้นเรามาตายด้วยกันไปเลยสิ โอ๊ย เหี้ย มันทำไมมันเอาไม่ออกวะ ว้า ดับเบิลคิว โอ้ เต็มหน้ากูเลย ไอ้เหี้ย ไอ้พวกนั้นแม่งปลิดชีพกัน ฮ่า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  ง่ายๆ ฮ่าฮ่า อ้อ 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 ฮ่าฮ่า คิดว่าจะทำอะไรฉันได้อะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เอาปืนแกทิ้งไป อ้อ โอ้ย แขนกูหักว่ะ ทำไงดีวะ อ้อ แขนกูหักนี่หว่า อ้อ อ้า เจ็บ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย กูยังไม่ตายเว้ย อย่าเกกู ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย เหี้ย ไอ้บักแตงโม โอ้ย เชี่ย ฆ่ากูอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ย อ้า เล่นต่อเล่นต่อไอ้เหี้ยแม่งคอมลอยได้ คอมรุ่นใหม่ไงล่ะฮ่าฮ่า จากนี้แกใส่ฉันเลยไอ้บักแตงโมฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ากูเติมเยอะเว้ยฮ่าฮ่ากูเติมเยอะเฮ้อเห็นไหมเก้าอี้อะไรทุกอย่างกูลอยได้หมดเว้ยเฮ้อกูเติมเยอะไงล่ะโอ้ยเจ๊อะไรมันหล่นวะ ช่างเถอะ เล่นต่อเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อแกตายแน่เฮ้อ
น่าจะต้องสร้างป้อมปืนสักหน่อยละกันเพื่อให้ฉันนั้นได้เปรียบฮ่าฮ่าฉันต้องสร้างป้อมปืนสักหน่อยแล้ว
ฮ่าอันนี้นะ อันนี้นะ อัปเปอร์ อัปเปอร์คัตอาร์บีฟิกเกอร์ยำกระหม่อม อ่า นี่นะ อ่านี่นะ อายะบ้าจ่าถีบมากเลย อ่าอีเจ้า นี่นะ นี่นะ โอ้ยเฮียต่อยกูวะนี่นะ โอ้ยมันไกลเลย หมัดลูกพ่ออาจืบเฮียเหม็นตูดด้วยไป เอ้ย นี่นะนี่นะนี่นะ เออแอฟริกายำกระหม่อม อ่าเอีย อ่า อ่า ยาอ่า อ่า ต่อยหนึ่งสองแล้วก็ หนึ่งสองรอบแล้วก็ฟิกเกอร์ย่อมกำหม่อมโอเค โอ้ดาบเลยเนี่ยฉันจะเอาไปฆ่าคนให้ได้ฮ่าฉันจะฆ่าคิวพวกแกให้ได้งั้นเหรออ้อ อ้า อ้า โอ้ยกระดูกกูออก อ๋อแขนกู อ่าไอ้จืบอาจับเดี๋ยวไม่ไหวแล้วลูกเตะพิฆาตจ้า อ๋อขากู อ๋อเจ็บศอกโอ้ยเฮียกูเจ็บเหมือนกัน โอ้ยกูก็เจ็บโอ้ยกูไม่น่าถีบมึงเลยเท้ากูเออมึงไม่น่าถีบไง ครับฮ่าฮ่า ลงกับดักแล้วโอ้ยอ่าอ่าอ่าไอ้แตงโมมึงไปด้วยโอ้เท้ากูโอ้ยอ้ออ้าอ้า ฮ่าฮ่าเป็นไงอ่ะโอ้ยกูไม่ยอมอ้าแอะ เออจะไม่ยอมแล้วฮ่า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 หัวเราะฮ่าฮ่าหัวเราะชอบใจฮ่าฮ่าชอบใจ อ้านี่นะอ่าอ่าอ่าฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าเป็นไงอ่ะอ่าฮะมาหนึ่งหนึ่งกันเลยฮ่าฮ่า โหดาบเล็กๆโอ้จะสู้ดาบหอกกูเหรอมันไม่เรียกดาบมันเรียกหอกเว้ย แต่ไม่อันจิ๋วๆเนี่ยแทงทะลุไข่ไม้เอ้ยมึงก็พูดลามกเกินไปนรกเถอะไป ผมไม่ไปอาจึบอาจึบแสงเวลาไปจับฟักเยี่ยมกับมัม เจ็บโคตรแล้วโอ้ยมือกู อ่า เออกูไม่ยอมหรอกเว้ยมานี่ไอ้หอกเวน ย่าโอ้ยหมาที่ไหนแล้วอะเออ เออแกนะแก ย่า แอฟริกาย่ำกับมัมอ้าอ้าเต็มตีนกูอ้า นี่ไงเป็นยังไงล่ะย่า ย่า ฮ่าฮ่าเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโดนลูกเตะกูไปอ่ะตัวขาดครึ่งเลยอ่ะฮ่าเป็นไงอ่ะฮ่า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 ตัวขาดครึ่งเลยฮ่าฮ่าตัวขาดครึ่งฮ่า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  นี่ซ้ำศพหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยฮ่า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 อีง่ายง่าย นี่นะไอแอปเปิ้ล นี่สำหรับแกไอ้จี๊ดโอ้ยเฮียเจ็บนะเว้ยอ่า ฮ่านี่นะยา ฮ่า ยานี่นะเป็นไงอ่ะโอ้ยกระบองเต็มขากูเลยเอ้ย อ้ออ้ออ้อเออเป็นไงล่ะฮะวิชาใหม่กูฮ่า เสียบหน้าแล้วก็โยนขึ้นแล้วก็ไปเสียบหลัง อ๋อกูเสียบหน้าเป็นไงเดี๋ยวจะไม่สอนวิชาแกแล้วเว้ยวิชาของฉันก็คือเสียบหน้าแกแล้วก็ยืนแกขึ้นฟ้าแล้วก็เสียบขาแกฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยการกระทืบ เออไม่แตกวะงั้นฉันจะประหารแกในกันนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาหัวแกมาเอาหัวแกมาเอาเออเออเออฮ่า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 
เฮ้ยเกมนี้มันเล่นทำเชี่ยอะไรมันเล่นยังไงเนี่ย
เอ้ยมันลูกออสนี่หว่าอะจื๊บเป็นไงเอ้ย
เออเกมมันเล่นยังไงเนี่ยโอ๊ยโอ้เดี๋ยวแบบนี้นี่เอง
เฮ้ยเชี่ยมึงเป็นผู้ได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
โอ๊ยเอาไปหนึ่งทีเอาปืนคัน
เอาไปเออ อันนี้เนี่ยอันนี้
หัวแกไม่แข็งพอเว้ยเออแต่กูก็ตาย เฮ้ยยาลูกเอ็ดมันยังรอดอยู่
ไม่ตายกูคือลูกเอ็ดนั่นเอง
เฮ้ยเลีย ว้า เอาไม่ไหวแล้วนี่แน่เติมอาวุธแม่งเลยฮ่าฮ่าฮ่าเติมอาวุธแม่งเลย
เชี่ยมันมีเลื่อยเหรอเออฉันจะปาดแก
เฮ้ยกูมีเลื่อยนะเว้ยเฮ้ยจะเอาจริงน้อง เนี่ย พอแล้วไอ้น้องพี่เติมมาเว้ย เออเป็นไงล่ะไอ้เปิ้ลเฮ้อโดนความรวยของฉันไปอะฮ่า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 ปิดเลยแม่งเลยฮ่าฮ่าฮ่า
อาวุธใครวะเนี่ยอีแม่งเลย
เฮ้ยอาวุธเฮ้ยอาวุธไอ้เปิ้ลนี้เยอะตายด้วยไป โอ้ยแขนกู ไอ้เลื่อยแวน ไอ้เย็นแม่ง ไอ้อ้าเท้ากู อ้าเหี้ยทำไมเลื่อยกูมันแบบนี้ เฮ้ยเลื่อยมีชีวิตอ้าอ้า อ้าเลื่อยมีชีวิต เลื่อยมีชีวิตอ้าเฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย อ๋อกูจำได้แล้วกูเพิ่งจอยเซิร์ฟเพิ่งมันมา โอเคงั้นขอจัดใหญ่เลยแล้วกันนะโอเคงั้นขอจัดใหญ่เลยแล้วกัน หมัดเอาเปอร์คันอิสคาปูดเตรียมต่อยไม่ช้า ย่า
ไหนไหนว่าไม่เห็นมีอะไรเออไหนว่าไม่เห็นมีอะไรเลยเออไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวเก๊กก็รู้เองแหละ
อ้า ตัวปลิวเลย
เฮ้ย เป็นไงล่ะฮะ โดนหมัดอัปเปอร์คัตไปฮะ อัปเปอร์คัตไป เฮ้เฮ้ เป็นไงบ้างอะ เฮ้ หมุนตัวโชว์เลย เฮ้ เฮ้ เป็นไงอะ บอกแล้วเหรอ ไหนบอกหมัดกูไม่จริงอะฮะ หมัดกูไม่เก่งเหรอฮะ เป็นไง ต่อยทีพวกมึงร่วงได้อะ ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ไปดีกว่า จบละ ก็ขอขอบคุณขอบใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูมากๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะผมอุตส่าห์ทำนะครับ อันนี้ครับ คลิปมาเร็วด้วยนะครับ คลิปมาปกติผมจะ 2 วันลงทีนะครับ แต่อันนี้นะครับ ผมจะลงไปวันละครั้งนะครับ บางทีถ้าผมว่างผมก็ลงวันละครั้งแบบเนี้ยแหละครับ เนี่ยครับ ลงวันละครั้งแบบนี้แหละครับ เออนะครับ พวกน้อยๆ พวกเนี้ย แต่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่กดผมจะส่งนิวเคลียร์ไปบ้านคุณนะครับ มานะครับ หยอกหยอกเล่นครับ ผมไม่มีงบประมาณแล้วหรอกครับ ผมหยอกเล่นไปงั้นแหละ เออ กดไลค์กดติดตามด้วย บาย